รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I see her rolling up in a black Cadillac.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือคลิกไอเดียครับ เราเปลี่ยนบรรยากาศจากเวทีผ้าใบนะครับ มาอยู่ที่เวทีชายหาดนะครับ สำหรับการแข่งขันมวยไทยนะฮะ ซึ่งเป็นหลักสูตรใหม่ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคามนะครับ นี่คือรสชาติใหม่ของการดูมวยครับ ดูกันที่ชายหาดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me.
สะกดใจกันมานะครับ มันมาซ้อมอยู่ยิมมวยผม 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับผม โอ้โห สาวน้อยปะแป้งก็มาครับ นายปฏิหารมุมแดง สุดยอดมากครับ นี่คือท่ารำนะครับ สาวน้อยปะแป้งนะครับ โอ้โห ท่าสอดสร้อยมาลาครับ สวยมาก ครับ นี่คือการรำไหว้ครูนะครับ
I see her rolling up in a black Cadillac.
โอ้โห แข้งเข้าไป แข้งเข้าไป ดูดี ดูดีครับ ดูดี โดด ว่าจะโดดเข่าลอย แต่กระโดดถีบไป โอ้โห แข้งขวาเข้าไป เสียบเข้าไป ไปแล้วนะครับ โอ้โห เราหมดล้มแล้วดอกนี้ ไม่รู้ว่าจะทานข้าวด้วยกันไหมครับ หอก็ไม่รู้จะอยู่ด้วยกันไหมวันนี้ มาชกกันแล้ว
เดิน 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 ตีไป ตีไป ตี
ต้องมาวิ่งที่ชายหาดนะครับก็วิ่งมาซ้อมที่ชายหาดบ้างต่างกันเยอะเลยครับ เวลาออกอาวุธนี่ออกยากมากครับ
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเราต้องแก้ปัญหายังไงเวลามาเจอ
ก็ต้องวิ่งแล้วก็ปรับสภาพ พื้นที่ให้ดีครับ
แต่ว่ารู้สึกยังไงบ้างในการมาเล่นแบบนี้
รู้สึกสนุกครับ แล้วก็เหนื่อยครับ อยากให้มีทุกๆปีครับ มันสนุก สนุกจริงครับ
ก็ฝึกซ้อมอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ซ้อมยังไงบ้างเอ่ย
มาลงนวมกับอาจารย์ค่ะที่ยิม
ก็มาซ้อมที่ยิมทุกวันค่ะ ให้พี่การเมืองซ้อมให้ค่ะ หนูไม่เคยเล่นมวยมาก่อน หนูก็เล่นเป็นเพราะรายการนี้ค่ะ
แล้วกังวลไหมแบบว่ามาเจอแบบชายหาดอย่างเงี้ย
กังวลค่ะ เพราะว่าสองคนเป็นเพื่อนกันด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วจะมาชกกันเองนี่ยังไงรู้สึกไงอ่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ จะได้ใส่หน้าเพื่อนค่ะ
แต่ว่าสู้นะ
สู้ค่ะ
โอเคครับ ได้ชมภาพการแข่งขันไปแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับเมื่อสักครู่นี้สนุกมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งเพื่อมาคุยกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมตอนนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านรองอธิการบดีนะครับ ซึ่ง ก็จะได้มาพูดถึงว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคามเนี่ยนะครับ มีการปั้นนักกีฬาครับแต่ละปีเนี่ย ถือว่าต้องส่งเข้าสู่ตลาดนักกีฬาเนี่ยเยอะขนาดไหนครับ
ครับก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่ามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ครับ
เป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทาง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
หน้าที่หนึ่งก็คือ ผลิตนักกีฬานะครับแล้วก็สนับสนุนให้การกีฬาของชาติได้พัฒนา ส่วนของมหาสารคามนะครับเราก็มีการพัฒนากีฬามาเรื่อยๆ
ครับ
ตั้งแต่ในเริ่มของการได้รับมอบหมายจากทางส่วนกลางว่าให้เราเนี่ยเป็นศูนย์ความเป็นเลิศของกีฬา นะซึ่งกีฬามันมีหลายประเภทหลายชนิดนะฮะแต่ว่าความเป็นเลิศของเราเนี่ยตอนนี้เรามุ่งไป ทางส่วนกลางกำหนดให้อยู่3ชนิดก็คือมีวูดบอลมี แบดมินตันแล้วก็มีฟุตบอล
ครับ ครับ
นะ3ชนิดกีฬาเนี่ย ส่วนวิทยาเขตอื่นก็จะอาจจะมีตะกร้อมีกรีฑามีอะไรไปนะคือเราแบ่งกัน
อืม แตกต่างกันออกไป
ให้มัน ครอบคลุมกีฬา ที่แข่งขันในระดับสากล
ครับ
นะครับของเราก็มีอยู่3ชนิดกีฬาแต่3ชนิดกีฬาเนี่ยเราไม่ได้พัฒนาแค่3ชนิดกีฬานะ
ครับ
เราเอาทุกชนิดกีฬาที่เป็นสากล
อืม ครับ
นะครับแต่น้ำหนักของเราจะมาอยู่ที่3ชนิดกีฬานี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราพัฒนาแล้วเนี่ย
อืม
เรามีผลผลิตที่ออกมาเนี่ยไปสู่ทีมชาติไทย
ครับ
มีมากน้อยแค่ไหนนะเรามีนะครับเหมือนเมื่อวานนี้ก็มี นักกีฬาปัญจศีลัต
อืมครับ
นะครับ ก็เข้าไปผมก็ให้แสดงความยินดีเนื่องจากว่าเขาได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันกีฬาอยู่ที่อินโดนีเซีย
ครับ
นะได้เหรียญทองแดงมา
อืม
อินโดนีเซียโอเพ่น แล้วก็ได้เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัย กีฬาของประเทศไทยไปแข่งกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนที่อุบลก็ได้เหรียญทองกับเหรียญเงินมาเราส่งไป2คนอย่างนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนากีฬานี้สารคามเราจะพัฒนาไปแล้วก็มีผลผลิตออกมา
ครับ
ทุกชนิดกีฬาครับผม
ครับผม ทีนี้ในเรื่องของมวยไทยเราก็ไม่ทิ้งนะครับด้วยความเป็นไทยเป็นมรดกที่เก่าแก่ที่ส่งทอดกันมานะฮะ เราเน้นยังไงครับในเรื่องของมวยไทยที่มหาวิทยาลัยของเราครับ
คือมวยไทยของสารคามเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะฮะ
ครับ ดังมาก
ของ ครับดังมากสารคามนะแต่ว่าเมื่อล่วงเลยไปมันก็เป็นธรรมดา
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับเราก็มีการรุ่นต่อรุ่นสู่รุ่นต่อตลอดมา เช่นในวันนี้เนี่ยมีการแข่งขันมวยนะครับปกติเนี่ย
ครับ
หลักสูตรของเราเนี่ยจะเป็นมวยไทย
ครับ
นะครับมวยสากล แต่ว่าถามว่าตรงนี้เนี่ยเป็นมวยชายหาดนะฮะเราก็ประยุกต์นะครับ
อืม
โดยที่ใช้นักศึกษาทั้งหมดที่เรียนในวิชามวยไทย
ครับครับ
นะฮะซึ่งเขาก็เรียนวิชามวยไทยตามปกติมีการแข่งขันมีการฝึกซ้อมตามปกติ
ครับ
แล้วก็มา ประยุกต์เพื่อที่จะให้ คล้ายๆกับว่าคือตอนนี้เนี่ยมันจะมี เอเชียนบีช
ครับ
ซึ่งก็จะมีกีฬาหลาย ชนิดทุกชนิด โดยใช้ชายหาดเป็นที่แข่งขัน
อืม
มวยก็เป็นกีฬาหนึ่งซึ่ง เราคิดว่าในโอกาสหน้าต่อไปเนี่ยถ้าสมาคมมวย สามารถผลักดันเข้าไปในเอเชียนบีชได้เนี่ย
ครับ
เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวพื้นฐานที่จะไปพัฒนาตัวนั้น
เขาจะพร้อมพอดีเลย
เขาจะพร้อมพอดีเพราะอะไรเพราะว่า17วิทยาเขตเนี่ยไม่มีวิทยาเขตไหนที่มีมวยชายหาดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดร.สมานชัยซึ่งเป็นผู้สอน
ครับ อื ม ครับ
ท่านก็เป็นคนที่ อาจจะมีวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าว่าโอเคข้างหน้าลูกศิษย์เราอาจจะได้ใช้
ครับ
ลูกศิษย์เราอาจจะได้ไปเป็นโค้ชลูกศิษย์เราอาจจะได้เป็นนักกีฬา
อืม
ท่านก็เลยเอาตัวนี้มา
ครับผม
ประยุกต์เพื่อที่จะให้นักศึกษาทุกๆคนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้มีประสบการณ์ตรงนี้ด้วยครับ
ครับ แล้วพอท่านรองได้มาเห็นในวันนี้แล้วมีความรู้สึกไงครับกับบทบาทใหม่รสชาติใหม่ในการมาชกมวยบนชายหาดแบบนี้
แต่ว่าก็มันนะฮะผมนั่งดูผมบอก
ครับ ครับ
ดร.สมานชัยว่ามันนะฮะมันที่หนึ่งก็คือมันดนตรี
ครับผม อาดนตรีเล่นสนุกมากครับผม
มันที่สองก็คือว่านักกีฬาถึงแม้ว่าอาจจะไม่เคยนะฮะ
ครับ ครับ
ทุกคนที่เข้ามาเรียนที่นี่เนี่ย ในคณะ ศึกษาศาสตร์เนี่ยเขาจะต้องชกมวย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ผมก็เคยชกที่นี่นะฮะ
ครับผม
ชกมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆคนอาจจะเป็นนักฟุตบอล เป็นนักตะกร้อเป็นนักกรีฑาแต่ว่าก็มาชกก็ดูเขาชกแล้วเนี่ยก็โอเคถ้าเป็นนักมวยเหมือนคู่สุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ชกโอเค
ครับ ครับ
ชกดีนะก็เป็นสิ่งที่ แปลกแล้วก็มันมีโอกาสที่จะเป็นความเป็นไปได้ในอนาคตครับผม
ครับ ขอบพระคุณท่านรองมากเลยนะครับ
ครับ
ครับผมฮะเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับดร.สมานชัยนะครับผู้ที่มีแนวคิดในการที่จะลงมาชกนะครับบนชายหาดนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันครับ
คู่ชกพิเศษ เริ่มขึ้นครับผม เอา มาเพื่อนไม่รู้เพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงตกโอ้โหดังเร็วดังเร็วกรรมการกรรมการ โอ้โหการเจ้าลงอย่างเดียวก็ไม่เป็นของสาวตั้งแทงเขาแทงเขาไว้ แทงเขาไว้แทงเขาไว้ โอ้โห แทงเขาไว้ เราจะไป ครับไม่ไหวครับมุมแดงไม่ไหวครับ ท่านผู้ช่วยสมานชัยนะครับ ตึกเข้าไป ตึกเข้าไป การจะเบี่ยงล้มอย่างเดียวครับแดงโอ้โห หมดแรงทั้งคู่ Oh no! ตีเขาเข้าไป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  ตีเขาเข้าไปตีเขาเข้าไป โอ้โหโอ้ยจะบัดโอ้ยจะล้มไปแล้วครับผม จดจ้องเข้าไปโอ้โหโดนตีนเข้าไปเป็นไง เป็นไงณัฐพลณัฐพลโดนตีนอีกเอา ตีเข้าไป เตะเข้าไป ไม่รู้ว่าจะกินข้าวด้วยกันไหมครับวันนี้เอากะจะล้มล้มไหมล้มไหมเตะเขาเย่ ครับผม แดงยังไหวครับไตเทพว่าไงจะน็อกยกนี้ไหมจะยกนี้ไหม โอ้หลักขังช่วยครับผม หลักขังช่วยมุมแดงครับ
เจ้าของไอเดียครับสำหรับการที่ไปชกกันนะครับอยู่บนชายหาดอยู่กับผมตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ช่วยอธิการบดีดรสมานชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสนุกสนานมากๆเมื่อกี้ได้ไปดูมันมาแล้วเป็นรูปแบบใหม่ที่ไม่ค่อยได้สัมผัสกันบ่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับไอเดียนี้มาจากไหนครับ
ผมก็ไอเดียนี้ก็มาจากการสอนในชั่วโมงอยู่บนเวทีนี้
อยู่บนเวทีแบบนี้
ครับแต่ก็มีการแข่งขันอยู่บนเวทีแล้ว
ครับ
เราก็อยากให้เกิดหลายรูปแบบ
เปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหมครับ
เปลี่ยนบรรยากาศให้เกิดการสนุกสนานนะครับ
อ๋อ
สนุกสนานแล้วก็ยังไม่พอยังมีดนตรีพื้นบ้านมาผสมผสานทำให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะ
แล้วกติกาแตกต่างจากมวยไทยทั่วไปยังไงบ้างครับ
กติกานี้เป็นกติกาของมวยไทยสมัครเล่นนะครับท่านจะสังเกตดู ชุดแข่งขันก็จะมี head guard นะครับมี
ป้องกันนะครับ
head guard ป้องกันศีรษะ
ครับผม
body guard ป้องกันลำตัว สนับศอกแล้วก็สนับแข้งนะเป็นการ
ครับ
save ไม่ให้ นักกีฬาของเราได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ว่าออกอาวุธเต็มได้เหมือนเดิม
ได้เต็มที่ครับได้หมัดเท้าเข่าศอกเลยครับเต็มรูปแบบ
ทุกอย่าง ครับ นะฮะแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นการทดสอบใช่ไหมครับเหมือนเป็นการ เรียกว่าเปิดหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ครับผมคิดว่ามีที่เดียว
นะครับ ครับผม
นะครับมวยไทยชายหาดน่าจะมีอยู่ที่วิทยาเขตมหาสารคามที่เดียว
ครับ
นะครับ หลายๆวิทยาเขตมาศึกษารูปแบบ
ครับผม
การแข่งขันของผมอยู่นะครับว่าทำไงถึงสนุกสนานแบบนี้
ครับ
นะครับ
ท่าน ทางด้านของ รองอธิการบดีนะครับก็ได้เล่าให้ฟังบอกว่านี่ก็คือการเตรียมพร้อมอีกรูปแบบหนึ่งเผื่อว่าในอนาคตการแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยจะมีชกมวยชายหาดเกิดขึ้นเราก็พร้อมแล้ว
บีดพร้อมเลยครับเพราะว่าเรามีการทดสอบแล้วมีการแข่งขันมาก่อนหน้านี้
ครับ
แล้วนอกจากจะสอน ในชายหาดแล้วนะครับ
ครับครับ
เราก็มีการสอนทักษะหมัดเท้าเข่าศอกอยู่แล้วแล้วก็มีลูกไม้15ลูกแม่ไม้ 15แม่
ครับ ครับ ครับ
15แม่มีอะไรบ้างก็มี แม่ไม้มวยไทยก็มีสลับฟันปลา
อืม
ปักษาแหวกรังชวาซัดหอก อีเหนาแทงกลิดยอเขาพระสุเมนตาเถนค้ำฟักมอนยันหลัก ปักลูกทอยจระเข้ฟาดหางหักงวงอัยลานะครับอันนี้ก็แม่ไม้15แม่
ครับ
ส่วนลูกก็15ลูกเช่นเดียวกันก็มี1เอราวัณเสยงาบาทารูปพักขุนยักษ์พานางพระรามนาวสอนไกลสอนข้ามห้วยวางเหลียวหลังหิรันม้วนแผ่นดินนาคมุดบาดาลหนุมานถวายแหวนยวนทอดแหทะแยคำเสา หงปีกหักสักพวงมาลัยเถนกวาดลานแล้วก็ฝานลูกบวก15เช่นเดียวกัน
อื มนี่คือสิ่งที่เรายังอนุรักษ์ไว้อยู่
นะครับ อนุรักษ์ต้องเป็นมรดกโลกเลยนะครับ
เป็นมรดกโลก ครับผม
สำหรับแม่ไม้ลูกไม้เนี่ยครับตอนนี้ต่างชาติกำลังเป็นที่นิยม
ครับ
แล้วตอนนี้ต่างชาติท่องได้ด้วยนะ
แล้วฮะ
แม่ไม้15แม่ลูก15 ลูกที่ว่ามาเนี่ยนะครับ
ที่ว่ามาทั้งหมดนั้น โอ้โหเก่งมากๆเลย นะครับ ก็เป็น ในส่วนของการที่นำเอาคนรุ่นใหม่นะครับมาสืบสานเรื่องราวของมวยไทยที่เป็นศิลปะประจำชาตินะครับตอนนี้เนี่ยนักมวยไทยของเราเนี่ยมีอยู่กันมากแค่ไหนฮะ
นักมวยที่วิทยาเขตใช่ไหมครับ
ครับ
นักมวยมันจะมีอยู่สองรูปแบบ
ครับผม
หนึ่งนักมวยอาชีพ
ครับ
นะครับ นักมวยอาชีพที่ดังๆหลายคนที่เป็นแชมป์ราชดำเนินลุมพินีก็มีแต่ที่จบไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีฟ้ารุ่งเรืองกิจเมืองนนท์พวกนี้
อ๋อ
ชูเจริญดาบรันสารคาม
ครับ
นะครับยอดเพชรวอสังวภัยพวกเก่งๆดังๆนะครับ
นี่คือศิษย์เก่า โอ้
ตอนนี้ที่เป็นมวยเงินแสนอยู่ก็มีชูเจริญ
ครับ
ดาบลำสารคามนะฮะ
ครับ แล้วรุ่นใหม่ที่กำลังสนใจเดินตามรอยรุ่นพี่ตอนนี้ให้ความสนใจในหลักสูตรเรื่องของการมวยไทยของเราเนี่ย
รุ่น
ยังไงบ้างครับมีเยอะแค่ไหน
เป็นวิชาบังคับเลยนะครับเป็นวิชาบังคับ
อ๋อเป็นวิชาบังคับเลย ครับผม
นักศึกษาทุกคน ของศึกษาศาสตร์จะต้องผ่านการเรียน1 รายวิชาทักษะและการสอนมวยไทย
ครับ ครับ
2การตัดสินกีฬามวยไทย3กลและวิธีการจัดการกีฬามวยไทย
ครับ
ต้องผ่าน3หลักสูตรนี้นะครับ
เมื่อเรียนแล้วคนที่สนใจอยากจะไปต่อแบบยึดเป็นอาชีพเลยเนี่ยก็มีเยอะใช่ไหมฮะ
ก็เราสอนว่า1เมื่อสำเร็จจากเราเสร็จก็1สอนเป็น
อืมอันนี้คือสำคัญเลยสอนเป็น
สำคัญสอนก็คือสอนตามโรงเรียนตามอะไรได้สอนเป็น
คุณครูครับ
ชกเป็น ตัดสินเป็น
อืม
มี3อย่างนะฮะ
ครับ
สอนเป็นตัดสินเป็นแล้วก็
คือไม่ใช่ว่าจบไปแล้วจะไปยึดอาชีพเป็นนักกีฬามวยอย่างเดียวเป็นคุณครูก็ได้
ได้ฮะ
เป็นผู้ตัดสินได้
ได้เป็นผู้ฝึกสอนได้นะครับคือตอนนี้มันหลากหลายมากตามโรงเรียนของสพมสพทก็ดีแล้วก็อุดมศึกษาก็ดี
อ่า ครับผม ครับ
สอนมวยไทยแล้วเขาไปทำอะไรฮะ
ครับ
เพื่อออกกำลังกายเพื่อ แอโรบิกเพื่อต่างๆเยอะแยะไปหมด
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพนะครับตอนนี้ฟิตเนสต่างๆก็มีมวยอยู่ในฟิตเนสอยู่แล้วนะเป็นที่นิยมมากนะฮะ
อืม ครับ อ่า ครับผม ครับผมอยากให้ท่านดรสมานชัยนะครับได้ฝากถึง น้องๆรุ่นใหม่ๆครับที่สนใจในเรื่องราวของมวยไทยหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ไหนแล้วก็คนที่สนใจมวยชายหาดอยากจะมาดูซิว่าโอ้โหการ ใช้ วิชาเนี้ยมาเป็นอยู่ในหลักสูตรเนี่ยนะครับมันน่าสนใจยังไงครับผม
ผมเรียนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทย ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคามนะครับยินดีต้อนรับนะครับผู้ที่สนใจ
ครับ
ที่จะเรียนมวยไม่ว่าจะเป็นในชั่วโมงเรียนหรือว่านอก ชั่วโมงเรียนเรามี
ครับ
สอนให้นะครับโดยมีผมเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็สำเร็จการศึกษา เป็น ด็อกเตอร์มวยไทยรุ่นแรกของประเทศไทยและก็รุ่นแรกของโลกด้ว้ยนะ
โอ ครับ เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่อยากจะเข้ามานะครับให้กำลังใจสำหรับ การอนุรักษ์มวยไทยของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับวิทยาเขตมหาสารคามขอขอบพระคุณดร.สมานชัยด้วยนะครับขอบพระคุณครับ หมดเวลาของคลิกไอเดียแล้วครับครั้งหน้าจะพาไปดูเรื่องอะไรต้องติดตามวันนี้ผมอุทนาทองและครับผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ